สวัสดีจ้า คลิปนี้สาวสมศรีพาเลาะสิมาแนะนำของต่างๆที่สาวสมศรีเอาไปขายว่าเขาเอิ่นอีหยังแหน่จ้า มาจ้ามาเบิงนำกันเด้อจ้าพี่น้อง นี่เลยจ้าประเภทสินค้าต่างๆ พี่น้องที่สาวสมศรีนี่คือส่วนหนึ่งที่สาวสมศรีได้เก็บในเหมืองเด้อจ้า อันนี้ประเภทสินค้า อันนี้เด้อจ้าเขาเอิ่นกระป๋องสังหรือว่าเรียกแบบประเภทที่เฮาขายเขาเอิ่นสังกะสีจ้ะนี่ นี่จ้ะสังกะสี เป็นกระป๋องกาแฟแต่เขาเอิ่นอยู่จัดอยู่ประเภทเป็นสังกะสีจ้ะอันนี้ก็คือกันเด้อจ้ะพวกกล่องฉีดยากันยุงนี่เขาก็เอิ่นสังกะสีจ้ะนี่ เป็นประเภทสังกะสี เป็นปลากระป๋องก็เอิ่นสังกะสีคือกันจ้ะแต่ประเภทนี้เขาเอิ่นว่ามีเนียมจ้ะนี่ ความโดดเด่นของเพิ่นมีเนียมกับสังกะสีสิแตกต่างกันเด้อนี่จ้ะมีเนียมสิอยู่ลักษณะนี่จับจังสีสีเบ้าและสีใส ด้านสังกะสีนี่สิออกมีความหนากว่าเด้อจ้ะนี่ อันนี้เอิ่นสังกะสีจ้ะเวลาเฮาขัดเฮาเบิงจับขึ้นมาปุ๊บขันเบ้าๆแบบนี้มีเนียมนี่ ความบอบบางของเพิ่นนี่ค่ะนี่จ้ะนี่จ้ะเขาเอิ่นว่ามีเนียมราคาก็คนละอย่างกันเด้อจ้ะนี่นี่จ้ะนี่เนาะสังกะสีนี่สังกะสี อันนี้เอิ่นมีเนียม มีเนียมจ้ะส่วน อันนี้ <laughs> เขาเรียกขวดเพชรจ้ะนี่จ้ะด้านนี้เขาเรียกขวดเพชรจะมีฉลากแบบสามารถแกะได้จ้ะลอกได้ นี่จ้ะประเภทนี้จ้ะอันแบบลอกได้นี่จะเอิ่นขวดเพชร <laughs> นี่จ้ะกระป๋องน้ำจ้ะคือเอิ่นขวดเพชรจ้ะราคาที่ว่าขายก็แตกต่างกันอยู่จ้ะกับสกรีน นี่แหละสินค้าที่สาวสมศรีสิมาแนะนำให้พี่น้องได้หูจักนี่จ้าขวดเพชรขวดเพชรนี่จ้ะเป็นแบบนี้เด้อ ส่วนขวดน้ำอีกแบบหนึ่งเด้อ ที่เฮาเรียกกันทั่วไปเอิ้นว่าขวดที่มีสติกเกอร์เพิ่นติดไว้ชัดเจนเลยข้างขวดนี่เขาจะเรียกขวดสกรีนจ้ะ นี่เขาจะเรียกขวดสกรีน จะมีสติกเกอร์ติดนี่ เขาเอิ้นขวดสกรีนเลยจ้ะ ราคาแตกต่างกว่าขวดเพชรอยู่พี่น้อง ส่วนอันนี้เด้อจ้ะ เขาจะเรียกว่าพลาสติก พลาสติกจะเป็นพวกแก้วน้ำ แก้วน้ำที่แบบแก้วพลาสติกทั่วไปนั่นแหละจ้ะ นี่เป็นกล่องอย่างนี้ก็เอิ้นพลาสติกจ้า นี่ก็เอิ้นพลาสติก ด้านนี้จ้ะก็เอิ้นพลาสติกจ้ะ นี่สามอย่างนี่คือพลาสติก อันใดที่จับขึ้นมาเป็นพลาสติก เป็นกะละมัง เป็นอันนี้ก็เอิ้นพลาสติกได้ พลาสติกคือกันจ้ะนี่ อย่างนี้ก็พลาสติกจ้า อันนี้ก็พลาสติก นี่จ้ะ คือว่าในกระสอบนี่เป็นพลาสติก นี่จ้ะ พอเราแยกออกแล้วนี่จะเป็นพลาสติก ส่วนประเภทขวดจ้ะ คันขวดแก้วคันมีสีขาว เฮาสิเอิ้นกันว่าขวดแก้วขาวจ้ะ แก้วขาว เวลาเฮาคัดเฮาก็แยก แยก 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 ขวดสีขาวเฮาก็แยกสีขาว รวมได้ทุกชนิดจ้ะ ขอให้เป็นขวดแก้วสีขาวจ้ะ เฮาสิแยกใส่สอบไว้จ้ะ ส่วนด้านนี้ เขาเอิ้นขวดเขียวจ้ะ คันมีสีเขียวแบบนี้ เป็นขวดหยังก็ได้จ้ะ ขวดแก้วขอให้เป็นสีเขียว นี่จ้ะ เขาเอิ้นขวดเขียว บาดนี้นำเสนอขวดแดง ขวดสีแดง ขวดแก้วสีแดง ขวดแก้วทุกชนิด ถ้ามีสีแบบนี้ เป็นสีแดง เขาเอิ้นแก้วแดงจ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ถึงสิเป็นกล่องนี่ ถึงสิเป็นกล่องแบบนี้ แต่อยู่ประเภทสังกะสีเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เป็นสังกะสีนี่ ลักษณะแบบนี้ เป็นสังกะสีได้เด้อจ้ะ นี่ เอา เฮาสิรวมเป็นสังกะสี ส่วนประเภทเหล็ก อันนี้ด้านในของที่ของถูพื้นนี่ อันนี้ประเภทนี้เขาเอิ้นเหล็กจ้า นี่ก็แกะเอาส่วนด้านในออก จะเป็นเหล็ก ส่วนด้านนอกของเขา จะเป็นพลาสติก สิแยกได้เป็นสองอย่างเนาะจ้ะ นี่เฮ็ดเป็นเหล็กจ้ะ ประเภทหม้อ หม้อนี่ขึ้นชื่อประเภทว่าเหล็กเด้อจ้ะนี่ อยู่จำพวกประเภทเหล็กจ้ะ นี่พี่น้องเห็นบ่จ้ะ อันนี้เป็นเหล็ก อันนี้ก็เป็นเหล็กเด้อจ้ะ อันนี้เหล็กแท่ง เหล็กแท่ง อันนี้ก็เป็นเหล็ก ส่วนหม้อนี่เขาเอิ้นว่ามีเนียม เขาเอิ้นมีเนียมเด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาต้องมาเคาะ เฮาต้องมาทุบด้านหูจับที่เป็นสีดำนี่ออก เห็นบ่พี่น้อง นี่ด้านหูจับสีดำนี่เฮาต้องทุบออก เขาจะเอิ้นว่ามีเนียม ให้เหลือแต่โตหม้อจ้ะ ที่สาวสมศรีบ่ทันได้ทุบออกเพราะหยัง แต่ว่าก็บ่ทันได้ทุบ แค่ว่ามาเว้าให้พี่น้องฟังว่า ประเภทสินค้าแต่ละอย่างที่เฮาเก็บมานี่เขาเอิ้นหยังแหน่ นี่จ้ะ อันนี้เป็นมีเนียม จะรวมได้กับกระป๋องเบียร์จ้ะ บ่ อันนี้อยู่ประเภทเดียวกับกระป๋องเบียร์ แต่ว่าอันนี้เขาสิเอิ้นมีเนียมหนา เขาสิเอิ้นว่ามีเนียมหนา นี่จ้ะ กระป๋องเบียร์นี่เขาเอิ้นว่ามีเนียมบาง ราคาเพิ่นแต่ละอย่างบ่คือกันเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้อีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องนี่ อันนี้เขาสิเอิ้นว่าอิหยังนี่หนู เขาเอิ้นหยังก็ลูก มีเนียมคือกันจ้ะ แต่ว่าเป็นมีเนียมสายไฟแม่นบ่ มีเนียมสายไฟ เวลาเขาเผาแล้ว ลักษณะสิเป็นอยู่จั่งซี้จ้ะพี่น้องนี่ ลักษณะมีเนียมสายไฟนี่ นี่พี่น้อง แล้วก็เป็นประเภทสายไฟแบบนี้ จะบ่ว่าสายไฟชนิดใดก็ซ่าง พี่น้อง เขาเรียกว่าทองแดง เป็นหยังจั่งเอิ้นทองแดง มาเบิ่งด้านในกันจ้ะ มันเป็น นี่ มันสิมีสีแดง สีแดงอยู่ข้างใน เฮาสิตัดแบบนี้ ข้างในมันจะเป็นสีแดงจ้ะ ถึงเวลานั้นเฮาก็จะใช้มีดน้อยๆ ลอกก็ได้ เผาก็ได้เด้อจ้ะ นี่จ้ะ เขาเอิ้นว่าทองแดงจ้ะ ส่วนอันนี้ที่สาวสมศรีได้แยกไว้แล้ว เขาเอิ้นว่าท่อฟ้า ท่อฟ้าจ้ะ ท่อฟ้า นี่ ท่อฟ้าเฮาก็สิแยกใส่กระสอบไว้แบบนี้ นี่จ้ะ ท่อฟ้าจ้ะ เฮาสิแยกต่างหาก บ่ว่าแต่เป็นท่อนแบบนี้ หรือว่าคองอแบบนี้จ้ะ คันเป็นสีฟ้า เขาเอิ้นว่าท่อฟ้านี่ เฮาก็แยกต่างหาก นี่จ้ะ ประเภทนี้แยกต่างหากจ้ะ ส่วนด้านนี้ เป็นไอ้ รองเท้าบูทจ้า พี่น้องคันแบบนี้เขาเอิ้นบูทขาวดำจ้ะ นี่จ้ะบูทขาวดำพื้นเพิ่นสิเป็นสีจั่งซี้ มันจะมีสองสีด้วยจ้ะ เขาเอิ้นบูทขาวดำเนาะหนูเนาะ เขาเอิ้นขาวดำเนาะ
บูทสี ขาวดำมาจากไหน
อ๋อ อ๋อ อันนี้เด้อจ้ะ เขาเอิ้นว่าบูทสี อันนี้เขาเอิ้นบูทสีจ้า นี่จ้ะ แบบนี้ล่ะหนู ย้อย แบบนี้ล่ะ อันนี้เขาเอิ้นบูทขาวดำ นี่ สีดำล้วนนี่ ส่วนด้านนี้จ้าพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นบูทดำจ้ะ จะเป็นสีเดียวกันเบิดเลยบูทดำ ถ้าเป็นสีเดียวถึงสิเป็นสีจั่งซี้ก็ซ่างจ้ะ เวลาเขาไปขายเขาเอิ้นบูทดำจ้ะ นี่บูทดำ ถ้าสีเดียวกันพื้นเดียวกันนี่เอิ้นบูทดำ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เขาเอิ้นบูทดำจ้า จะเป็นแบบเดียวกันเบิดนี่เขาเรียกบูทดำ ส่วนด้านนี้ มันเป็นสองสีนี่เขาเอิ้นบูทสีจ้ะ เนี่ยบูทสี นี่จ้ะบูทสี เพราะว่าพื้นเพิ่นก็อีกสีหนึ่ง โตเพิ่นก็เป็นอีกสีหนึ่ง ราคาแต่ละอย่างก็บ่คือกันเด้อ รองเท้าบูทนี่ก็คือกัน นี่เห็นบ่พี่น้องที่เว้าว่าขวดแก้วแดงนี่ นี่จ้ะ อันนี้ก็สีแดงเห็นบ่จ้ะ ขวดน้อย อันนี้ด้านนี้ขวดใหญ่ นี่จ้ะ ทั้งใหญ่ทั้งน้อย เฮาเก็บปนกันนี่ ให้มันเป็นสีแดงเบิดเลย เขาเรียกว่าแก้วแดงจ้ะ ด้านนี้ก็คือกันจ้ะ แก้วขาวนี่ อันนี้ขาวใหญ่นี่ อันนี้ขาว นี่จ้ะ แก้วน้อยแก้วใหญ่นี่ ขวดแก้วจ้ะ แก้วขาว ได้เบิดซุอย่างให้เป็นสีขาว บ่ต้องว่าเอาแต่สี เอาแต่ชนิดใดชนิดหนึ่งเด้อจ้ะ ขอให้เป็นขวดแก้วสีขาว จะเป็นชนิดใดก็รวมกันได้เด้อจ้ะ นี่คือสาวสมศรีเก็บมาให้เบิ่งนี่จ้ะ เขาเรียกแก้วขาว อันมาด้านนี้ นี่จ้ะ สังกะสี ที่สาวสมศรีได้แนะนำไปเบื้องต้นนั่น นี่ อันนี้เขาเอิ้นสังกะสี นี่จ้ะสังกะสี กระป๋องนม กระป๋องกาแฟ กระป๋องอิหยังก็ได้ ขอให้เป็นอันนี้ นี่สังกะสี นี่จ้ะ ส่วนนี่ล่ะ เห็นบ่ที่ว่าสาวสมศรีเก็บแยกไว้คัดออกมาแล้ว นี่จ้ะ ประเภทขวดนี่นะที่เขาเอิ่นว่าให้มันมีสลากนี่ สลากนี่เขาเรียกขวดเพชรจ้ะ นี่มันจะมีสลากเขาเรียกขวดเพชร ขวดเพชร นี่จะน้ำมันพืชกันกะอยู่จำพวกเดียวกับขวดเพชรด้วยจ้ะ น้ำมันพืช อันนี้ก็ได้เบิด นี่ได้เบิด มาเป็นขวดเพชรได้จ้ะ นี่ขอให้มีสีใส พลาสติกใสจ้ะ เป็นขวดเพชรได้ นี่ ขวดเพชรได้ทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ขวดน้ำขอให้สติกเกอร์ สามารถลอกได้นี่นี่นี่คือจังสาวสมศรีนกยกตัวอย่างคือจังอันนี้เนาะนี่เห็นบ่จ้ะสติกเกอร์ของเขานี่ สามารถลอกได้ เขาเอิ่นว่า เพชรใสหรือขวดเพชรนี่จ้ะคันพี่น้องคัดแยกบ่ถูกนี่เบิ่งคลิปนี้แล้วพี่น้องก็คงสิฮู้จักแหล้วเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะที่เฮามาแยกกันแล้ว ด้านนี้เป็นพลาสติก ที่สาวสมศรีแนะนำเบื้องต้นว่าพลาสติกอิหยังจังเอิ้นพลาสติก อันนี้นี่แบบนี้เป็นกองเขานี่พลาสติกจ้ะแก้วน้ำอันนี้ก็เอิ้นพลาสติก หรือว่าเป็นกระถางต้นไม้นี่จ้ะอันนี้ก็เรียกพลาสติก มันนี่จ้ะพลาสติกเฮาก็เก็บมารวมหรือเป็นนี่ฝากล่องบรรจุอาหารเฮาก็เอิ้นพลาสติกนี่มาด้านนี้เป็นขวดสกรีนที่ได้แนะนำในเบื้องต้นนี่สกรีนเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะนี่จ้ะเขาเรียกสกรีนถึงก็มีอีกอย่างหนึ่งประเภทตะกร้าตะกร้าผลไม้นี่แยกต่างหากจ้ะตะกร้าผลไม้นี่เขาเอิ่นกร
อ้ออีหยังอันนั้น
อบแข็งนี่จ้ะเขาเรียกกรอบแข็งเฮาก็แยกต่างหากเด้พี่น้องนี่แต่สาวสมศรียังบ่ทันได้แยกนี่จ้ะเขาเอิ่นกรอบแข็งนี่นี่จ้ะเขาเอิ่นกรอบแข็งนี่จ้ะประมาณนี้เด้อจ้ะกรอบแข็งส่วนอันนี้ เห็นบ่นี่พี่น้อง สายไฟแนวนี้เขาเอิ่นสาย เขาเอิ่นทองแดง เฮาสิตัดหัวตัดท้ายเพิ่น เฮาสิตัดเบิ่งข้างในว่ามีสีแดงบ่ พอเฮาตัดเบิ่งข้างในมีสีแดงก็แสดงว่า เขาเอิ่นสายทองแดง สายไฟหรือสายทองแดงนี่จ้ะ ตะกร้าก็อยู่ในประเภทพลาสติกเด้อจ้ะ บ่ทันได้รวมจ้ะ ส่วนอันนี้ เขาเอิ่นพลาสติกดำ พลาสติกดำ พลาสติกสีหยังก็ซ่าง เฮาต้องแยกออกมา คือเป็นเขาเอิ่นว่าพลาสติกดำ นี่เลยจ้ะ เขาเอิ่นพลาสติกดำ ส่วนอันนี้ เนี่ยนะ นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อ หรือออกจักหน่อยเนี่ย อันนี้เป็นชิ้นส่วนของรถเครื่อง รถมอเตอร์ไซค์ เอิ้นมอเตอร์ไซค์แหละเนาะพี่น้อง รถเครื่องนี่ นี่จ้ะ เขาเอิ้นกรอบ เขาเอิ้นกรอบแข็ง นี่จ้ะ เฮาก็สิแยกออกมาประเภท นี่พี่น้อง นี่ขันแข็งๆแบบนี้ เขาเอิ้นกรอบแข็งจ้ะ นี่เห็นบ่ ว่าสาวพลอยเพิ่นคัดของเพิ่นไว้แล้ว อันนี้เหล็ก เป็นประเภทเหล็กจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ของที่ สาวสมศรีพากันได้เก็บได้หาซุมื้อนี่ นี่จ้ะ ของ นี่แหละจ้ะ ประเภทสินค้าพอเฮาได้มาแล้ว เฮาก็สิมาแยกแบบนี้เด้อจ้ะ ก่อนสิได้เอาไป ส่งโรงงานเพิ่น อันนี้ถุงที่ว่าสาวพลอยมัดไว้นี่คือพลาสติก สาวพลอยสิเฮ็ดระเบียบเรียบร้อยมากเลยจ้ะพี่น้อง นะด้านนู้นก็คือขวดเพชรของสาวพลอย เขาสิดับไว้เป็นสั้นเป็นสั้นแบบนี้ นี่จ้ะ เขาสิดับไว้แบบนี้เลยนี่ ส่วน ของที่ว่ารอ ส่งโรงงานนี่ เฮานั่นแล้วเฮาต้องมัดปาก ให้เรียบร้อย ด้านนี้สาวพลอยกำลังคัดอยู่จ้ะนี่ นี่แหละของ ที่เก็บมาแล้ว เฮาก็มาคัดแยก โดยสาวพลอยกำลังเฮ็ดอยู่จ้ะ คัดแยกของบ่สาวพลอย ฮะ คัดแยกของบ่
แม่น
แมน สาวพลอยคัดแยกของ เตรียมสี ส่งโรงงาน อากาศตอนนี้ตอนยามมื้อแลง สาวพลอยกำลังเก็บอยู่ อันที่สาวพลอยได้อยู่นั่นคือหยัง
มีเนียม
คือมีเนียมนี่พี่น้อง
ใส่ถุงใสเดี๋ยว
เอาใส่ถุงใส เพราะว่าคันเฮาใส่ถุง ขุ่นข้นบางเทื่อ ตอนไปส่งยะสาใส่กระสอบทึบแบบนี้
ใส่กระสอบ
เวลาไปส่งเพิ่นอาจสิบ่รู้เพิ่นอาจสิเข้าใจผิดว่าเป็นสังกะสีเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องเอาใส่ถุงใส ลักษณะสิได้แนมเห็นแบบนี้จ้ะ เราต้องใส่ถุงใสเด้อสำหรับมีเนียม นี่จ้ะ รวมแบบนี้จ้ะมีเนียม ความเบาบางแตกต่างจากสังกะสีเด้อพี่น้อง มีเนียมจะมีความเบาบางมากเลย นี่มีเนียมประเภทมีเนียม สังเกตได้ง่ายเด้อ ก้นสิแววสิใสกิ๊กเลย นี่จ้ะ มีเนียม สาวพลอยกำลังเฮ็ดงาน คล่องแคล่วมากเลย อากาศ กำลังดีพี่น้องยามมื้อแลงคัดของ กำลังคัด เสียงก็สิดังจักหน่อยหนึ่ง โกงโกะโกงโกยอยู่นี่จ้า นี่แหละจ้าคือการทำงานของ ทีมงานสาวสมศรี นอกจากเราสิเรียนรู้แล้วเราก็ยังต้อง เก็บแล้วของทุกอย่างทุกชนิดเราต้องมาคัดแยก เป็นอย่างเป็นชิ้นเนาะจ้ะพอไปถึงโรงงานเราสิได้บ่ต้อง ลำบาก ว่า เวลานั้นเราสิได้ เขาถามว่านี่อะไรเราสิได้บอกเขาถูกเด้อจ้ะว่า เป็น มีเนียมเป็นขวดแก้วเป็นหยังเราก็บอกได้ถูกเพราะว่าเราแยกไปแล้วจ้ะ คันของใดที่เราบ่แยกไปถึงโรงงานเพิ่นก็ให้แยกคือเก่ามันก็สิเป็นการเสียเวลา เพราะฉะนั้นแล้วพอเราเก็บมาแล้วเราก็ ยามมื้อแลงเราก็มา คัดแยกอย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะ แยกแล้วก็สิเฮ็ดไว้อยู่ประมาณนี้ สาวพลอย อันนี้เป็นสังกะสีของสาวพลอย ด้านนี้ก็ขวดเขียวคือเก่า คันเข้าใจแล้วเฮ็ดบ่ยากเด้อพี่น้องคันเข้าใจเฮ็ดบ่ยากจ้ะ อากาศยามมื้อแลงนี่แหละอากาศ กำลังเป็นตาคัดของ นี่จ้ะ เก็บมาแล้วรอคัดรอคัดพี่น้องรอคัด ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ เก็บอยู่เหมืองนี่จ้ะ คลิปนี้สาวสมศรีมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับ ของแต่ละอย่างเขาเอิ่นว่าอีหยัง เพราะว่าในเหมืองก็มีอยู่ซ้ำนี่แหละของที่ สาวสมศรีเก็บเป็น กิจวัตรประจำวัน เพราะว่าเป็นของที่ว่า ของเหลือใส่จากที่ว่า ชาวบ้านเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ทิ้งมาอีกเทื่อนึง ทีมงานสาวสมศรีพาเลาะก็เลยมาเก็บมาคัด เก็บปุ๊บก็คัดแยกคัดแยกจังสิจังสิภาพจังสิเห็นนี่แหละ นี่จ้ะพี่น้อง ทำงาน ช่วงกลางวันนี่ พากันเก็บ ถ้าแดดร้อนเฮาก็พากันพักเฮาบ่ได้บุกงานจนถึงขนาดนั้นเด้อพี่น้อง แต่ช่วงนี้แดดร้อนร้อน เอา ช่วงที่สาวสมศรีถ่ายคลิปนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้าบุญบาป มืดมาแล้วนี่ อุ้ยมืดมาแล้วย่อยลงมาแล้วจ้ะฝน ตกมาให้แน่เถิดกำลังร้อนอยู่เนี่ย งานบ่ทันแล้วแต่ว่ามืดมาแล้วจ้าพี่น้อง อุ้ย น่าว่าสิโชคดีคักมื้อนี้ ฝนลงมาให้ เอาความ สุ่มฉ่ำมาฝากแล้วจ้า นี่แหละจ้าบริเวณ เหมืองที่สาวสมศรีอยู่ด้วยจ้า กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนกำลังลงดอก ปล่อยปล่อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้ามาด้านทางฝุ่นด้วยจ้า ฝน มืดตื้อๆเลยพี่น้องเออ นี่จ้า นั่นเสียงฝ่าห้องแล้วคลิปนี้สาวสมศรีจบคลิปซ้ำนี้ก็เด้อจ้าฝากพี่ฝากน้องฝากกด ติดตามให้สาวสมศรีพาเลาะคนนี้ในเด้อจ้า ที่ได้นำเสนอแต่สิ่ง ดีๆมาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับได้ชม ท่านใดที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้สาวสมศรี สาวสมศรีขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยรวยเฮงเฮงปังปังทุกคนด้วยจ้า สาวสมศรีจบคลิป สำนีกันเด้อจ้าสาวพลอย คือเก่าบ๊ายบาย <laughs> เปล่าฝนตกเลยจ้า จะตามบ๊ายบายโอเค ลูกเขยกับลูกสาว คลิปนี้ซ้ำนี่กันเด้อจ้า
โสด
จ้าเอ้ย
โสดเนาะจ้า
<laughs> โสด
แม่
ฮะ
เร็ว มือมัมมือมัมแล้ว
เอา แมนอยู่เนี่ย
โสดเนาะจ้ารุ่นนี้เนาะ ใจจริงๆ